สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงตลอดชีวิตของคนเกิดปีกุนค่ะ โดยมุ่งจะให้คนเกิดปีกุนดูเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมการทำให้อนาคตของเราดีที่สุดออกมาดีที่สุดมากเท่าที่เราจะทำได้นะคะ คนเกิดปีกุนแต่ละท่านค่ะ ย่อมจะมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่การที่เรามาดูแนวโน้มชะตาชีวิตของเราเนี่ยแม่หมอมองว่ามันจะช่วยให้สามารถที่จะรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำทุกอย่างให้เต็มกำลังความสามารถ เราจะได้วางแผนว่าเออเราจะทำชีวิตเราให้ดีขึ้นในทิศทางไหนได้บ้างนะคะ ยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โดยแม่หมอจะอ่านดวงตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ตัวตนของคนเกิดปีกุนกันก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ คนเกิดปีกุนรักอิสระนะ เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งค่ะ มีความเด็ดเดี่ยวเรียกว่าคนใจเด็ดก็ได้นะคะ มีเหตุมีผลนะ มีความยุติธรรม ในในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เวลาคิดจะทำอะไรลงมือทำอะไรนะ จะมีความตั้งใจจริงจังมากๆนะ มีความอดทนพยายามนะ ต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากๆคือคุณจะพยายามต่อไปจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ คติประจำตัวของคุณนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คือเป็นคนที่ต้องมีเรื่องผจญภัยอยู่เรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะต้องผจญภัยไปต่างถิ่นต่างแดนซะด้วยซ้ำนะ แต่ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งนะคะ ที่ต้องระวังคือทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ มักจะผิดหวังกับคนรอบข้างบ่อยๆนะ บางทีเราช่วยเขาเขาไม่เห็นความดีของเรามันจะเป็นประมาณนี้ มาดูวัยเด็กกันบ้างนะคะ วัยเด็กคนเกิดปีกุน เรียกว่าเป็นวัยเด็กที่มีความสุขค่ะ ครอบครัวอบอุ่น เพื่อนเยอะนะคะ เรียกว่าสนุกสนานตามวัยเลยทีเดียวค่ะ เอ่อ ขอใช้คำว่าวัยเด็กที่สมบูรณ์แบบนะ ได้รับความรักจากคนรอบข้างเต็มที่นะคะ สำหรับวัยเด็กคนเกิดปีกุน พอเข้าช่วงวัยเรียนนะคะ วัยเรียนนี่ต้องบอกว่าก็จะมีสุขบ้าง ทุกข์บ้างนะคะ คละเคล้ากันไปค่ะแต่ว่าตัวคุณเองคุณยังคงได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนะคะ จากคนรอบข้าง น่าถือว่าสามารถที่จะประสบผลสำเร็จในการเรียนได้ ผลการเรียนต้องบอกว่าออกมาดีเป็นที่น่าพอใจ นะ เพียงแต่ว่าบางที เอ่อ มันจะมีทุกข์ มีความไม่พอใจ มีความไม่เป็นอย่างที่คิดบ้าง เล็กๆน้อยๆนะ ก็ยังเรียกว่ามีความสุขมากกว่าทุกข์ค่ะ ในช่วงวัยเรียน ทีนี้มาดูช่วงเอ่อเริ่มต้นทำงานสำหรับบางท่าน แล้วก็บางท่านก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ในส่วนของการเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับคนเกิดปีกุน ถือว่าไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เนาะ คืออุปสรรคใหญ่มันมันอุปสรรคใหญ่มันอยู่ที่ที่อารมณ์หรือความรู้สึกของคนเกิดปีกุน มันมีแต่อาจจะเป็นหลายๆเรื่องนะคะ มันมีแต่เรื่องทำให้คุณแบบเออหงุดหงิดรำคาญใจไม่พอใจ โดยเฉพาะกับคนรอบข้างนะ คือบางทีหลายอย่างมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวังอะค่ะนะผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ความเป็นนักสู้ ความเป็นคนที่อดทน มีความพยายามของคุณนะ สามารถที่จะเรียนจบได้แน่นอนนะคะ ผลการเรียนดีมากด้วย แต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่คุณคาดเอาไว้ เท่าที่คุณตั้งใจเอาไว้แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้สำหรับท่านที่เริ่มต้นทำงานในช่วงนี้ เรียกว่างานได้งานดีนะคะ ได้งานดี แต่อย่างที่บอกว่าด้วยดวงของคุณมักจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน นะคะ คุณเป็นคนเอาจริงเอาจัง คุณเป็นคนตั้งใจ แต่บางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ ไม่ได้ดั่งใจเราก็เลยคิดว่า เอ่อ ก็เลยถือว่ามันไม่ค่อยจะมีความสุขหรือ หรือสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงเริ่มต้นทำงาน ต่อไปแล้วในช่วงวัยทำงานนะคะ ทีนี้ วัยทำงานวัยสร้างตัวนะคะ แม่หมอจะเน้นเรื่องงานเรื่องอาชีพแล้วก็ความสำเร็จเป็นหลัก ช่วงที่เรียนจบมานะ เริ่มต้นทำงานสร้างตัวนะคะ ถือว่ามีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ สำหรับคนเกิดปีกุน ได้งานดีงานมั่นคงค่ะ ดวงคุณต้องบอกว่าไม่ค่อยย้ายงาน ทำที่ใดก็ทำอยู่ที่เดิมนานเลยทีเดียวค่ะ นะ แต่ว่าก็ถือว่า เอ่อ ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ ปัญหาเรื่องงานนี้จะน้อยนะคะ น้อยมาก ปัญหาส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนการทำเวลาทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ มันมักจะมีการกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ บางทีถ้าเราลดความหงุดหงิดลง ลดความใจร้อน หรือความเอาจริงเอาจัง ปล่อยวางให้มากหน่อย อาจจะทำให้คนเกิดปีกุนทำงานได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเนาะ ช่วงเวลาที่มีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องการงานนะคะ มีไม่กี่ช่วงนะคะ ช่วงแรกๆก็จะเป็นการเริ่มต้นการทำงานนะคะ พอเริ่มต้นการทำงาน ทำงานปุ๊บมันจะไปได้เร็วค่ะ คุณอาจจะเริ่มต้นทำงานช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พวกเนี้ย มันจะโดดเด่นเร็วมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆเลยในช่วงปี เอ่อ อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ จะเร็วหน่อย แต่หลังจากนั้นมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะ อีกช่วงที่โดดเด่นสุดๆก็คือช่วง สี่สิบสี่ ปีไปจนถึง สี่สิบหก นะคะ มันจะเป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆประมาณเนี้ย เอ่อ แต่โดยรวมนะมองแล้วมันเหมือนกับว่า เอ๊ะ การประสบความสำเร็จมันอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่โดดเด่นไม่ไปแบบ เอ่อ ถึงจุดสูงสุด คือ คือจริงๆคุณเป็นคนขยันนะคะ แต่บางทีมองในจุดอ่อนแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรา เราไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันก็เลยเหมือนกับเออทำงานไปเรื่อยๆนะคะ จะเรียกว่าเช้าชามเย็นชามก็ไม่เชิงนะ มันเหมือนกับว่าคุณก็แค่ปล่อยไปแล้วแต่มันจะเป็นไป พอบางทีพอเราจะทำอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยเราก็กลัวเพราะว่าเราไม่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนคนที่กระตือรือร้นน้อยไปนิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ คุณมองในแง่มุมใหม่ๆบ้างนะ กล้าทำอะไรใหม่ๆ กล้าคิดกล้าทำ อาจจะต้องมีเสี่ยงบ้างนะคะ อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่นะ สำหรับคนเกิดปีกุนค่ะ ดวงของคุณนะคะ เหมาะสำหรับประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ นะ ธุรกิจส่วนตัวได้นะ อาจจะไม่ต้องทำงานประจำตลอดไป ทำธุรกิจส่วนตัวได้ เพราะว่าคุณเองคุณชอบทำงานด้วยตัวเองไง เออ ชอบทำงานด้วยตัวเอง รักอิสระ ชอบทำงานคนเดียวนะ มากกว่าที่จะทำร่วมกับคนอื่น พอทำร่วมกับคนอื่นปุ๊บ มันก็มักจะมีปัญหานะคะ ทีนี้บั้นปลายต้องบอกว่าชีวิตไม่ลำบากนะคะ งานการมีทำนะ มีความมั่นคงอยู่เพียงแต่มันไม่ค่อยสบาย เพราะว่าคุณยังต้องทำงานไปเรื่อยๆนะคะ หยุดทำงานไม่ได้อาจจะด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ สู้ไหวค่ะมาดูอาชีพที่ถูกโฉลกนะคะ แน่นอนนะคะ ชอบทำงานที่เดิมนานๆนี่เลยค่ะ งานราชการ งานรัฐวิสาหกิจรุ่งมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำงาน ทำงานละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ งานราชการ งานรัฐวิสาหกิจ งานประจำเหล่านี้จะรุ่งค่ะ หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวจะเด่นมากๆในเรื่องที่ที่มันเกี่ยวกับน้ำนะคะ เช่นบางทีทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเครื่องดื่มนะคะ หรือเป็นอาหารก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะนะคะ สัตว์ที่สัตว์ทางทะเลนะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือบางทีอาจจะเป็นพวกแบบเอ่อพวกเอ่อปลาน้ำจืดอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ หรือในลักษณะนี้ หรือถ้าจะเป็นอาจจะเป็นอาชีพขนส่งก็ได้ แต่ต้องเป็นขนส่งทางน้ำอะค่ะนะ อันนี้ก็จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องดวงการเงินกันบ้าง ดวงการเงินคนเกิดปีกุนนะคะ มาแนวเรื่อยๆค่ะนะ มาแนวเรื่อยๆ มาเรียงๆนะ มีใช้มีจ่ายสบายๆค่ะ เงินถือว่าคล่องตัวนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่ามากน้อยเนี่ยมันขึ้นกับความสำเร็จของงานนะ เรามีเงินเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ จะรวยได้ด้วยการเก็บหอมรอมริบค่ะ เก็บเงินเก่งก็จะมีเงินใช้สบายๆในมั่นปลายชีวิต ทีนี้ในส่วนของการลงทุนทำธุรกิจธุรกิจสำหรับคุณเนี่ย เอ่อ ทำให้ธุรกิจมั่นคงได้นะคะ แต่ทีนี้ด้วยผลกำไรว่าจะทำให้เราร่ำรวยมั่งคั่งอะไรมากขึ้นเนี่ย คือด้วยความที่คุณไม่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆอะค่ะ เราคิดเยอะ เราเน้นปลอดภัย คุณเน้นแบบว่าเออให้มันไปเรื่อยๆ แต่มั่นคงนะ รวยช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคอนเซปต์ของคุณนะคะ อาศัยว่าเออหมั่นเก็บออมนะ วางแผนการออมดีๆ คือจริงๆมันก็รวยได้เหมือนกันนะคะ คือเราไม่อยากจะบอกว่าเออถ้าเราไม่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ถ้าจะไปแบบ ไปขัดกับความรู้สึกของเรามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าอ่ะก็ถือว่ามันไม่ได้เดือดร้อน แต่ว่าเน้นที่ว่าหมั่นเก็บออมแล้วก็วางแผนการเงินวางแผนการออมดีๆนะคะ ก็รวยนะคะ มาดูในเรื่องของความรักคู่ครองกันบ้าง ต้องบอกว่าคนเกิดปีกุนได้คู่ครองที่ ส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตนะคะ มันเหมือนกับว่าเออชีวิตเรามันก็มันก็ดีอยู่แหละนะคะ แต่พอมีคู่เนี่ยมันจะดีมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะ สนับสนุนกันเรื่องการงานดีมากนะคะ เพียงแต่ว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะมีปัญหาจุกจิกนะคะ มีปากมีเสียงกันอยู่บ่อยๆ หงุดหงิดใส่กันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ คำพูดคำจาบางทีพอเวลาโมโหแล้วชอบสาดคำพูดแบบไม่ดีใส่กัน มันเรื่องเล็กน้อยนะคะ ต้องบอกว่าคุณสองคนเนี่ยจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยตลอดนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณปล่อยผ่านอ่ะโอเคละเราไม่ถือเป็นสาระสำคัญนะคะอ่ะให้ผ่านไปนะคะ ไม่สนใจแหละเออมันจะหงุดหงิดบ้างเล็กน้อยก็เงียบๆไปเดินหนีไปนะคะ หลบไปซะเนี่ยความรักมันจะดีขึ้นราบรื่นกว่าเดิมด้วยนะคะนะลดการทะเลาะเบาะแว้งกันลงนะคะ เกณฑ์แต่งงานนะคะ เกณฑ์แต่งงานหรือเกณฑ์เอ่อเจอคู่ครองสำหรับคนโสดนะคะ ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เลยนะคะนะหลายๆท่านเจอแฟนมีแฟนช่วง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แต่งเลยนะคะ เกณฑ์แต่งงานนี่ ยี่สิบเก้า เลยนะคะ เกณฑ์แต่งงานสร้างครอบครัวตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า เลย แต่บางทีอาจจะบวกลบนะคะ เออ บวกลบได้นะคะ ที่เด่นๆอีกช่วงค่ะ ก็ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก อ่า สำหรับคนที่แต่งงานช้าหน่อย บางท่านบอกว่า สามสิบ กว่าแต่งไม่ได้หรือแม่หมอแต่งได้นะ เพียงแต่ว่ามันไม่เด่นมากไง แต่ถ้าเราพร้อมนะคะ เราพร้อมเราก็แต่งตอนไหนก็ได้แหละนะ อยู่ที่ความพร้อมเป็นหลัก แต่ว่ามันที่มันเด่นมากๆก็ช่วงที่บอกนะคะ ทีนี้เกณฑ์เลิกราหย่าร้างไม่มีนะคะ เออ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็ดูราบรื่นดี แต่ต้องบอกว่ามันจะมีช่วงที่เบื่อหน่ายกัน ช่วงที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอุ้ยความรักจืดชืดนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ พยายามใช้เวลาร่วมกันให้มากนะไพ่บอกว่าถ้าสมมติว่าเอ่อคุณจะสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากขึ้นได้ต้องมีกิจกรรมแบบในครอบครัวสันทนาการเนาะนะมีงานบ่อยๆ งานเลี้ยงงานรื่นเริงภายในครอบครัวนะคะ มันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเออมันดูมีชีวิตชีวานะตื่นเต้นมีความสุขสบายใจร่วมกันนะคะ เรียกได้ว่าถ้าทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ ชีวิตคู่มันก็จะไปได้ดีค่ะ เอ่อคนโสดก็มีโอกาสเจอคู่ทางสายงานนะคะ จากการเดินทางด้วย เด่นๆก็เจอคู่เดินทางทางน้ำนะคะ แล้วก็อยากมีข้อแนะนำเล็กเอ่อสำหรับคนโสดนิดนึง ลดสเปคลงหน่อย <laughs> นะ ลดสเปคลงหน่อย คุณ คุณก็จะมีข้อติเขาไปเรื่อยอะนะคะ ไม่ค่อยเจอคนถูกใจ เพราะฉะนั้นพอเราลดสเปคลง อ่า ก็จะถูกใจได้ง่ายขึ้นหน่อยนะคะ เอาล่ะ มาดูสุขภาพค่ะ เป็นเรื่องสุดท้าย ถือว่าคนเกิดปีกุนเป็นคนแข็งแรงนะคะ มีจุดอ่อนที่ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย ซึ่งก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ หัวใจนะคะ ทางเดินหายใจปอดหลอดลมประมาณเนี้ย แล้วก็จะเป็นในลักษณะของโรคภูมิแพ้นะคะ ที่อาจจะเป็นโรคประจำตัวเรา แต่ถือว่าเล็กน้อยนะคะ ดวงตลอดชีวิตคนเกิดปีกุนครบถ้วนแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ โอกาสหน้ามาเจอแม่หมอกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ